งานวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างรางวัลใน
แล้วก็ appreciate ขอบคุณก่อน เพราะว่าจริงๆเขินนะครับ เวลามีคนให้รางวัลเราไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามแต่ว่าวันนี้เป็น entertainer คอนเสิร์ตเดี่ยว เรารู้สึกเขินก่อน แล้วก็ขอบคุณมากๆเอ่อกับทาง GQ แล้วก็พี่ๆที่เห็นถึงสิ่งที่เราพยายามทำในวงการบันเทิงอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมอยากจะเข้ามาวงการบันเทิงเพื่อ give take แบ่งๆความสุขกันกับคนที่เขารักในชีวิตวงการบันเทิงมันเป็น หนทางหนึ่งที่ทำให้คนได้รับความสุขนั้นได้กว้างขึ้นทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
มายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการบันเทิงไทยคึกคื้น ส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการวงการบันเทิงในฐานะที่เป็นคนในวงการบันเทิงมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจเวลาจริงๆมีเวลามีคนบอกว่าเราเราเป็นส่วนหนึ่งในวงการไหนก็ตามนะครับทำให้วงการบันเทิงที่คึกคักขึ้นมีความสุขขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราก็ ดีใจ แล้วแล้วที่สำคัญ ต้องขอบคุณวงการบันเทิงด้วย และขอบคุณพี่สื่อแฟนคลับทุกคน audience ทุกคนจริงๆ มันคือการส่งต่อ เหมือน give take อะครับเหมือนลูกข่างแห่งความสุขมันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ พลังงานพลังงานในการสร้างงานดีๆมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเรื่องประสบการณ์ระหว่าง
รางวัลที่เราได้รับมันมีแรงมันเป็นแรงทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานในวงการนี้เรา
ก็ อย่างแรกก่อนมีมีกำลังใจ ขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆผมมีกำลังใจเรื่องเล็กๆก็มีเรื่องใหญ่ๆก็มี อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำคัญพอสมควรเลยแหละกับกับคนที่ให้รางวัลผมก็เป็นกำลังใจจริงส่วนเรื่องคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเองก็ ยัง
อืม
อยากมาดูไหมต้องถาม น้องๆเพื่อนๆถ้าอยากดูใช่ไหม
ได้ถามแฟนคลับบ้างยังไงเขาอยากดูไหม
เขาก็อยากเขาอยากให้จัดจริงๆสองพันยี่สิบปีหน้าสองพันยี่สิบ
ยี่ห้ายี่ห้า
สองศูนย์สองห้าเนี่ยเดี๋ยวก็ก็จะลองคุยกันดูว่า ดีไหม
แสดงว่ามายก็มีแผนอยู่ในใจเหมือนกันว่าเอ้ยอาจจะมีคอนเสิร์ต
ถ้าตามถ้าตามตรงเลยผมแอบแบบคิดคอนเซปต์คิดอะไรของคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆอยู่แล้ว มัน แต่เรื่องเวลาไม่แน่ใจเพราะว่าปีหน้าจะมีลูกชาย ใช่ใช่
อ่าที่จะต้องเริ่มโปรเจกต์ที่หน้าเหมือนกัน
เพราะว่า มันอยู่ในช่วงเอ่อ pre-production แล้วช่วงปีหน้าช่วงถ่าย แล้วก็ละคร ต้องมีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตเดี่ยวเลยไม่แน่ใจว่ามันจะทันไหม ถ้าทันก็
แต่เรื่องสุขภาพนี่คือตอนนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เป็นไงบ้างอัปเดตอาการหน่อยครับ
มั่นใจ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาการมันยัง ยังวิ่งไม่ได้ยังออกกำลังกายหนักไม่ได้แต่ว่า ไม่แป๊บๆระหว่างทัวร์ สบาย
คุณหมอยังให้ระวังอะไรบ้างไหม
ระวังนักข่าวถามเยอะ แซวเล่นแซวเล่น
ออกกำลังกายได้หรือยัง
เอ่อห้ามวิ่งอย่างเดียวกับห้ามบิดคือตอนนี้มันเหมือนกระดาษที่แบบต้องติดกาว
อ๋อ ติดกาว
ติดกาวตาช้างมันอาจจะโอเคมันแห้งแล้วแหละแต่ว่าอย่าไปทุบมันเลยก็ขอติดกาวอีกรอบให้ร่างกายทันสมัย
ถ้าต้องระวังสุดคือเรื่องอะไรเรื่องการ เรื่องเดินเวลาเดินต้องระมัดระวัง
เอ่อห้ามบิด
ห้ามบิด
ห้ามบิดห้ามงอ
อ๋อ
ห้ามบิดห้ามงอ
มีเผลอไหม
มีสิครับมีจริงๆมันยังนั่งขัดสมาธิไม่ได้ยังนั่งแบบอะไรนะเทพบุตรเทพธิดา ก็ก็มีไปไปก่อนก่อนก็อึ๊กหนึ่งก็เจ็บแต่ว่าต้องค่อยๆค่อยๆบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่ง เพราะเวลาถ้ามันฉีกแล้วมันก็ ยาก ครับ กายภาพบำบัดยังไป แต่ว่าแอบโดดนิดหน่อย
จริงๆครับ
จริงๆ สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของร่างกายซ่อมตัวเอง จริงๆ
ห้าสี่สามสอง
ประมาณสองเดือน
จริงครับ
ประมาณอีกเดือนนึงต่อจากนี้ที่ที่ ห้าม ห้าม
สามพันเริ่มผ่าตัด
บิด ห้ามทราบเลย
กายภาพได้ครับ
คิดว่ากี่เดือนกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆหมอบอกไหม
ครับ ครับ
ผมว่าต้องสักเดือนหนึ่งครับ
สวัสดีครับเอ่อ
ทันชาย ทันถ่ายชายทันคอนเสิร์ต
ทุกท่าน MilePhakphum ครับ
สิ้นปีของค่าย
ก็
ขายของแล้ว
ปีใหม่
มีเขาดาวปาร์ตี้ของ
เออเขาดาวปาร์ตี้จะที่ไหนฮะ
ก็เชื่อว่าทุกคน
มีเขาดาวปาร์ตี้สิ้นปีปีนี้ปีนี้คอนเซ็ปต์เรียกว่า
งั้นแม่
Rock and Loud
ทุกอย่างก็ขอให้
แล้วจะตีความครั้งแรกผมได้ยิน
ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคน
Rock and Loud แน่นอนตีความเป็น Rock Rock คือ energy Loud คือ loud อ่ะไทยบ้านอ่ะเซิร์ง
ปีนี้
อ่ะแต่ว่าคนอื่นอาจจะตีความเป็น Rock and Roll คือหนักๆจะเป็นยังไงมันต้องไปดูกันจริงๆมี
ไม่คือปีก็เป็นอีกอย่าง
คอนเสิร์ตที่สิงคโปร์นำโชคมีกับเอสโนวา
ว่าเรา ที่หลังเรา
ของคนอื่นไม่ได้
แล้วก็มี
ในเรื่องงานก็คือ
เด็กๆน้องๆในทีมก็มี
ปีหน้าก็จะมีงานที่แพลนไว้ประมาณสัก
โชว์บ้าง
ของคนอื่นได้แต่ของมายจะมีอะไรโชว์ได้ข่าวจะทำอะไรเรียนกีตาร์โชว์เลย
อยากดูอะไรครับที่ไม่ใช่กีตาร์
ครับผมก็
มีอะไร
งานอะไร
ก็ก็
อยากดู
ประมาณ
หวังว่าจะพยายามทำงานเราให้เต็มที่และให้มันแตกต่างจากที่ผ่านมา
เต้นอีกแล้วเหรอ ตอนไมเคิลแจ็คสันยังไม่ยังไม่เก่ง เดี๋ยวลองดูแต่คอนเสิร์ตถ้าสมมติที่พูดถึงเรื่องเต้นถ้าคอนเสิร์ตหน้า
ใช่ครับ ก็
จะลองถามแฟนๆดูว่าเฮ้ยอยากเห็นเต้น
จริงๆติดเพราะว่าเป็นปีแรก
มาย
แบบไหน
เป็น
แต่ละ
แรก
แต่ที่เต้นแบบ จริงๆจังๆอีกแบบ
แล้วก็พอ
จะเป็นมาย T-pop
รู้สึกว่าเฮ้ย ก็ มาเรียน
เออเออ
กลับมา
ต้องลองจริงๆมี reference อะไรที่แบบ
ของก็แล้วพอเราเราได้เจอเพื่อนได้เจอของใหม่ได้เจอเพื่อนเก่าที่เราแบบ
น่าสนใจส่งส่งให้ดูได้เพราะผมแอบดูทวิตเตอร์ทีม
ไม่เคยเจอมานาน
เข้าไปดูทวิตเตอร์รู้สึกว่า
เราก็ รู้สึกว่าเออเป็นเวลาที่เราได้ที่ต่างๆที่ใหม่ๆด้วยแล้วก็เจอ
ก็จริงๆเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เวลา
นอกนั้นก็โอเค
ต่างๆด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออ
เอาให้ฝากผลงาน
โอเคก็ใกล้ปีใหม่แล้วอย่างแรกสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าจะได้
เขากลับไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
ล่วงหน้าไง แล้วก็ Merry Merry Christmas มากๆเพราะว่าจริงๆเผื่อว่าบางคนพี่ๆตรงเนี้ยหรือว่าคนที่ดูอยู่อาจจะไม่ได้เจอกัน
ด้วยความที่สภาพ เขาจะไม่
แล้วก็ขอให้เป็นเป็นสิ้นปีที่มีความสุขมากๆรวมถึง
เขาจะมีความ เป็นประเทศที่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
ปีนี้จะมีเขาดาวปาร์ตี้บนทางด่วนครับ ก็ มีโอกาสไป enjoy กัน แล้วก็ปีหน้าได้เจอ อาโปแล้วก็พี่ทีชายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ถ้ามีคอนเสิร์ต
เขาเป็นสถานที่ดัง
ได้เจอกันครับ
พอ